ชอบคู่ไหนที่สุด Kai One Kai Two Kai Speed Kai One Team
ชอบ Kai Two ครับ
มีอะไรที่ชอบ
ทุกตัวมันคล้ายกันหมดเลยแต่ Kai Two อะผมใส่แล้วผมลองกระโดดมันไม่เจ็บเข่า
ถ้าใครดูรีวิวผมจะเป็นคนตัวเล็กจะไม่ค่อย worry กับการที่มีแรง support จากแนวดิ่ง แต่ผมจะเป็นคนที่ชอบขยับพื้นข้างๆได้เร็วๆ
ครับ
แต่อย่างอานัทเป็น power forward เป็น swing man
ใช่
แล้วเน้นกระโดดอานัทเลือก Kai Two
Kai Two ครับ
เอ้ยแล้วถ้าเป็น center ล่ะท้วมๆหน่อยไม่
ใหญ่ๆเลยใช่ไหมครับ
ได้กระโดดได้เยอะแต่แบบเน้นเคลื่อนไหวแบบมั่นคง คิดว่า Anta ต้องเป็นตัวไหน
Kai หนึ่งครับ
Kai หนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่เห็นด้วย
ที่ผมใส่ผมว่าความรู้สึกอะครับผมไม่รู้ว่าโฟมมันหนากว่าหรืออะไรจังหวะกระโดดอะพอลงส้นอะอันเนี้ยมันเหมือนถึงพื้นมากกว่าแต่พอผมอันเนี้ยวันแรกเลยที่ผมใส่มันมีจังหวะที่ผมตึงสองขาเลยลงส้นอะแล้วมันแบบเอ้ยมันไม่เป็นไรเลยมันนุ่มมันดีมาก
มันไม่กระเทือน ได้คุยกับเฟดดี้เฟดดี้ชอบคู่ไหนให้ทาย
Kai หนึ่งเหรอ
เฟดดี้ชอบ Kai Speed เพราะว่า Kai Speed น่ะมันหนึบแล้วก็มันพุ่งแล้วเฟดเขาเป็นคนแบบ smooth curve ใช่ไหม
แต่ Kai Speed มันค่อนข้างที่จะแข็งแข็งอะ
ใช่ใช่จริงๆจริงๆข้อเสียของรองเท้าที่มันหนึบมากๆ แล้วมันพุ่งมากๆเนี่ยมันจะมีเรื่องความกระด้าง
อืม
แต่พอมัน support ดีมันนุ่มมากๆ มันจะมีเรื่องของแบบมันจะได้เรื่องความนุ่ม แต่มันอาจจะถูกดึงให้หน่วงนิดนึง แต่จริงๆเขาชอบ Kai Two กับ Kai Speed นี่ไงมี professional มา certify ให้นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณทาง Anta ที่ส่งรองเท้ามาให้พวกเรารีวิว แล้วก็เนี่ยวันนี้เรามีbrand am มาเพื่อมาบอกจริงว่าเฮ้ย Kai Two work ยังไงก็ฝากติดตาม Anta นะครับทั้งในโซเชียลมีเดียแล้วก็เว็บไซต์ของเขา